ก็สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง KhnMeuxng TOY ครับ วันนี้ก็ ไม่ใช่ของเล่นครับ แต่ว่าอยู่ในโหมดของสะสมครับผม จะเป็นอะไรนั้นครับก็ ก่อนจะไปรับชมก็ไปกดก่อนเลยครับผมกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งครับผมกดสั่นกระดิ่งนะครับ ที่สำคัญนี่ต้องกดให้ได้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเราผม KhnMeuxng TOY โอเคครับผม ไม่อยากจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ครับ เราไปชมกันเลยครับผม ไปกันเลย นี่มาแล้วครับผมเป็นกล่อง ขนาดไซส์ เล็กๆครับผม ซึ่งเป็นมีรูป GUNDAM RX 78 ก็มีรหัสแปลกๆครับผม ให้ทายครับว่าตัวนี้เป็น อะไรครับ ข้างในเป็นอะไรครับผม ก็ หมดเวลาแล้วกันนะครับ ผมมา เฉลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาครับผม นาฬิกาของแบรนด์ G-SHOCK เป็น ตัว Limited ครับ เวอร์ชั่น ร่วมกับ GUNDAM ครับผม ฉลอง นี่ครับ ดูด้านบนดีกว่าครับผมนี่ครับ เป็น G-SHOCK ฉลอง GUNDAM ครบรอบ 40 ปีครับผม นี่ ด้านกล่องก็ด้านบนครับจะเป็นลวดลาย เหมือน RX78 ครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องครับ ก็จะเป็นรูปหัว RX78 ครับแล้วก็มีรูปสกรีนด้านหลังครับ ตรงบริเวณที่สกรีนตรงเนี้ยเป็นสีที่แบบนูนออกมานะครับ เราสามารถสัมผัสได้ครับ แล้วก็ด้านล่างครับเขียนไว้ว่าMobile Suit GUNDAM ถัดมาด้านข้างครับเนี่ยก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ครับ แล้วก็เป็นตัว บอกไว้นี่ครับ EFSC แล้วก็ด้านหลังครับ จะเป็นตัวแบบ RX78 กำลังฟันดาบครับนี่เขียนว่า RX78-2 GUNDAM ถัดมาครับก็ เป็นด้าน ข้างกล่องครับ ก็จะมีแบบ เป็นสติกเกอร์มาแปะครับ บอกเป็นภาษาจีนน่าจะบอก ของข้างในครับ แล้วก็รหัสนี่ครับนี่ก็จะเป็น บอก รหัสครับรุ่น นาฬิกาเรือนนี้ครับ GA-110TR-7 เป็นตัวนี้เป็นเวอร์ชัน CN ครับ China นะครับ โอเค มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามา แกะ ดูข้างในดีกว่าครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ เปิดมาปุ๊บก็ จะเขียนว่า hello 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 ก็คือตัว นี่เลยครับผม เป็น ตัวแบบ หุ่นยนต์ครับผม กลมๆเนี่ย ด้าน ตัวนี้ก็จะเขียนว่า GUNDAM แล้วก็มีคำว่า G-SHOCK อยู่ครับ แกะออกมาปุ๊บนี่ครับ ตัว ที่เราแบบรู้จักกันครับ Hello มันวางไม่ได้ครับอ๋อ ด้านในกล่องครับยังมีเป็นฐานมาให้ด้วยครับ นี่ แล้วก็มีคู่มือครับผมเราจะหยิบออกมาให้หมดนะครับ แล้วก็เป็น อันนี้ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ แล้วก็มี เป็นเหมือนสติกเกอร์ครับผม โอเค ในกล่องไม่มีแล้วนะครับ มา เรามาดู ตัวฐานครับ จะเขียนไว้ว่า GUNDAM Mobile Suit GUNDAM X G-SHOCK ครับ เราก็จะเอาตัว Hello ครับผมมาวางไว้ในฐานเลย นี่ แล้วก็ มาดูกันที่คู่มือนี่เป็นสติกเกอร์ครับ อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มีเป็น ใบครับผม เรียกว่าใบปิด นาฬิกา G-SHOCK ครับรุ่นตรงหรือเปล่า ดูครับดูด้านข้างกล่องจะตรงไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าจะตรงหรือเปล่าเป็นของแท้ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นจีนนะครับ เวอร์ชันจีน มีขายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นนะครับ G-SHOCK รุ่นนี้ครับ นี่ครับ เรามาแกะดูกันดีกว่าครับว่าก่อนจะไปชมนาฬิกาครับ เรามาดู ส่วนอื่นก่อนแล้วกันครับ มีอะไรมาให้บ้างครับ อันนี้มันคืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นคู่มืออะไรสักอย่างนะครับ อ๋อ เหมือนจะเป็นคู่มือ ติด สติกเกอร์ครับผม แล้วสติกเกอร์อยู่ตรงไหนเอ่ย อ๋อ นี่ครับ อีกแผ่นเป็นสติกเกอร์ครับ นี่ เป็นสติกเกอร์ ติดบริเวณตัวฮัลโหลครับผม ตามแบบในรูปเลยครับ นี่ครับ สติกเกอร์ รูปแบบสติกเกอร์คือจะเป็นสติกเกอร์แบบ มีผิวสัมผัสนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์แบบทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว นาฬิกากันดีกว่าว่า จะเป็นลวดลายแบบไหน โอเค เก็บอันนี้ก่อนครับ มา ตัวนี้คือจุด เรียกว่าจุด ไคลแม็กซ์แล้วกันนะครับ ตัว ฮัลโหลครับผม บริเวณส่วนใบหูสามารถ นี่ครับ ทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาเปิดครับก็ จะอ้าปากออกมาครับ นี่ แล้วก็จะเจอกับ นาฬิกา G-SHOCK ครับผม ผ้าตรงนี้เป็นกำมะหยี่นะครับ ด้านบนและด้านล่างครับผมเป็นกำมะหยี่เหมือนกันครับ ห่อมาในถุง ชัดเจน นะครับเรามาแกะดู ข้างในตัวนาฬิกาเนี่ยชมไปพร้อมๆกันครับ ดูครับ สีนาฬิกา เป็นพื้นฐานสีขาวนะครับตัว X78 นะครับ ด้านหน้าหน้าปัด ผมมองว่าไม่ได้แตกต่างอะไรจากรุ่นปกตินะครับหรือว่าใครเห็นจุดไหนที่มันแตกต่างก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับ เนี่ยหน้าปัดก็ จะเป็นรุ่นที่อธิบายไปนะครับชื่อรุ่น นี่ครับเห็นไหมครับชื่อรุ่น GA-110TR-7 รหัส ตรงนาฬิกาครับกับรหัส ตรง หน้ากล่อง เห็นไหมครับเป็นรหัสเดียวกันนะครับแสดงว่าของแท้ครับผม ไม่ย้อมแน่นอนครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูนาฬิกากันดีกว่านะครับตัวเรือนผมไม่ อธิบายแล้วก็ไม่อธิบายคุณสมบัติแล้วกันนะครับเพราะว่า มันจะเหมือนกับรุ่นปกตินั่นแหละครับแต่ว่าเรามาดู ภาพรวมกันดีกว่าครับขออนุญาตแกะดูบริเวณสายก่อนครับ นี่ ตัวสายจะทำเป็น เหมือนลวดลายของ X78 นะครับบริเวณ ส่วนตรง จะเห็นภาพไม่ชัดนะครับเห็นบริเวณด้านล่างสายไหมครับ อันนี้จะเป็นบริเวณส่วนเอวครับลงมาถึง ส่วนของขาเห็นไหมครับจะเป็นเหมือนขาลงมาลงมา แล้วก็ ถัดมาครับจะเป็นส่วนของ หน้าอก บริเวณหน้าอกครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นบริเวณหน้าอก ของ RX78 ครับผม ส่วนหัวมีไหนหรือ ส่วนหัวมีอยู่ด้านหลังครับนี่ จะ สลักด้านหลังไว้ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ด้านหลังก็สลักรหัสไว้ครับว่า5146ตรงไหมตรงครับผมนี่5146โอเค ก็เนื้องานก็นี่ครับ สวยไหมครับผมลาย จะเป็นแบบแกะสลักลงไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ ออปชั่นทำอะไรได้บ้างก็เหมือนกันครับ เหมือนนาฬิการุ่นปกติครับผม โอเค ด้านสายมีอะไร พิเศษหรือเปล่า ไม่มีครับ ที่มีพิเศษผมว่าน่าจะเป็นบริเวณของ ตัวสายครับนี่ โอเค ก็ เดี๋ยวเราลองจับวางใส่ในกล่องแล้วกันนะครับว่าจะดูสวยดูหรูหราหรือเปล่า มาดูกันครับ เมื่อจับเอานาฬิกาไปอยู่ในฐานวาง โอเคเนี่ยครับเราลองมาวางบนฐาน นี่ดูครับผม ก็จะมีความสวยขึ้นมาประมาณนี้เลยครับ จริงแล้วตัวฐานเนี่ยถ้าเราติดสติกเกอร์จะสวยกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับสติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยก็จะบอก เช่นบริเวณส่วนของนี่ครับ บริเวณส่วนหูเนี่ยจะมีสติกเกอร์ที่เขียนว่า GUNDAM ใช้ในการติด แต่ว่าผมยังไม่ติดแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นของสะสมครับผม โอเค สำหรับใครที่เป็นสาวก GUNDAM ก็ มีไว้ก็ น่าจะดีครับผม รู้สึกว่าซีรีส์นี้จะมีมาทั้งหมดอยู่ ผม4สีมั้งครับ มีตัว X-78 แล้วก็ตัว ยูนิคอร์นน่าจะเป็น GUNDAM ยูนิคอร์นครับ ยูนิคอร์นแล้วก็เป็นบัญชีมั้งครับ อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้เป็นแซกแดงหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไว้ หาข้อมูลแล้วจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ก็ วันนี้ก็คงต้อง จากลากันไปครับ GUNDAM พรหมพิสูจน์ รวมกับ X กับ G-SHOCK ครับผม โอเค ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ สอบถามมาได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ส่วนผมพูดผิด พลาดตรงไหนหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ เช่นกันนะผมใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นของอะไรนั้นเป็นตัวอะไรของลงของเล่นของสะสมอะไรอะไรก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากไปนะครับ ก่อน จะดูอีกคลิปอื่นนะครับ ก็ ไปนี่กันเลยครับผม กดติดตามกด Subscribe ครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราครับผม จะมีคลิปดีๆ และของแปลกๆ ของเล่นของสะสมมาให้ดูอีกเยอะแยะเลยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ กดมาเยอะๆนะครับ จะได้หาอะไรมาให้รีวิวดูครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย ไปเจอกันครับ สวัสดีครับ